อ่าสวัสดีครับพบกับผมซันนกรง channel นะครับผม อ่าคลิปนี้ก็มาพูดถึงเรื่อง ปลดล็อกนกกรงหัวจุกนั่นเองนะครับผมอ่า ก็มีท่านสส ช่วยเลี้ยวนะเพื่อนๆลองคิดดูนะครับผม ในการปลดล็อกนกกรงหัวจุกครั้งนี้นะก็มีพี่ๆก็ฝากมานะครับผม ไหนๆก็ท่านผู้ใหญ่ก็ช่วยเลี้ยวนะครับผมเราก็อย่าหาเรื่องใส่ตัวนะครับผมก็คือ ช่วงนี้อย่าเพิ่งจับนกป่าดักนกป่าขายนกนะครับผม อ่าก็ให้รณรงค์ไปในทางที่ว่าอย่าไปดักนกป่าอย่าไปซื้อนกเถื่อน อย่าสนับสนุนนะครับตอนนี้ถ้าอยากได้จริงๆก็ไปทางฟาร์มก่อนนะครับผม ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะตอนนี้เขาช่วยกันเยอะแยะนะครับผมถ้าเพื่อนๆอ่า ไปกระทำความผิดคิดดูนะครับผมอ่าโอกาสปลดล็อกยากแน่นอนตอนนี้ผมยังให้เป็นห้าสิบ ห้าสิบแต่ถ้ามีข่าวออกมาเยอะมันก็ ไม่ดีต่อการปลดล็อกนกกรงหัวจุกเพื่อนๆคิดดูก็รวมชื่อกันปิดเสนเลยนะครับผม อ่าเราจะต้องมีอ่า ยังไงอะร่วมด้วยช่วยกันก็คือต้องช่วยกันนั่นเองนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่ร่วมมือช่วยกันนะเพื่อนๆคิดดูว่าปลดล็อกมาตั้ง ยี่สิบกว่าปีแล้วนะไอ้ อ่าอยู่ในพรบนะครับผม อืม ที่เขาต้องต่อสู้กันมานะ อ่าเพราะว่าผิดกฎหมายถูกไหม แต่ถ้าถูกกฎหมายเมื่อใดเพื่อนๆก็จะสามารถหิ้วนกไปแข่งแบบไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเลย อ่าแบบนี้มันก็ดีกว่านะครับผมเป็นประโยชน์ต่อ เพื่อนๆที่ เลี้ยงนกกรงหัวจุกด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าเลี้ยงเลี้ยงอยู่แล้วมาโดนจับมันก็ไม่ดีนะอ่าเลยมาทำคลิปปลดล็อกนกกรงแล้วก็ฝากมาเยอะมากนะครับผมใครที่ ดักนกป่าอะไรอย่างนั้นหยุดก่อนถูกไหมอ่าเรามารณรงค์กันในด้านนี้นะครับผม ไม่ว่าจะขายนกตามกลุ่มตามอะไรตามตอนนี้นะหยุดก่อนนะครับผม อ่าทุกกลุ่มเลย อ่าฝากไว้ก่อนนะครับผมเพราะมันไม่นานแล้วนะครับผม ในการที่จะตัดสินคดีของนกกรงหัวจุกนะ พี่เขาเลยฝากมานะคนใหญ่ช่วยเพื่อนๆลองคิดดูนะท่านสสก็ลงมาช่วยด้วยตนเองนะ อ่าแล้วเรา จะไม่ช่วยเหลือเขาด้วยเหรอ อ่าอยู่เฉยๆก็ไม่ได้นะเราก็ช่วยรณรงค์กันไปในทางทิศทางที่ดีนะครับผมเพื่อที่จะได้ปลดล็อกนะ อ่าจะได้ไม่ต้องบอกว่ามีเคยมีคนบอกผมนะพี่ผมโดนจับจนไม่รู้จับ หาตังประกันตัวยังไงแล้วนะ บางคนก็โดนข้างบ้านแจ้งจับบ้างอะไรบ้างอ๋อ เกิดขึ้นเยอะมากนะครับผมก็เลยอยากให้ปลดล็อก นกกรงหัวจุกนะครับผมอ่า มีนิมิตหมายอันดีนะ ตัวเงินตัวทองปลดล็อกนกนางแอ่นปลดล็อก แล้วนกกรงหัวจุกก็ไม่ยากแล้วนะครับผมที่จะปลดล็อก แอบคิดดูขนาดตัวเงินตัวทองนกนางแอ่นยังได้ปลดล็อกนะครับผม ผมคิดว่า อีกไม่กี่เดือนนี้คงจะได้ปลดล็อกนกกรงหัวจุกเหมือนกันนะครับผม อ่าเพื่อนๆจะได้มีกำลังใจนะครับผมอ่าหลายอาชีพก็จะได้เกิดมาได้นะครับผม อ่าไอ้ที่เขาบอกว่าจะสูญพันธุ์จริงๆมันไม่สูญพันธุ์หรอกครับผมจะสูญพันธุ์ได้ยังไงคนเก่งๆ ผสมพันธุ์นกกรงหัวจุกได้เยอะไปนะครับผมตอนนี้เขาผสมได้ปีนึงเป็นสิบคอกยี่สิบคอกนะจ๊ะบ้านหนึ่งหลังนะ เออเขาผสมได้ไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่คิดดูแล้วมันจะสูญพันธุ์ได้อย่างไรนะ แล้วก็ผิดพรบนกแฟนซี มันไม่ถูกต้องนะ นกแฟนซีมันเกิดมาจากอ่าลูกเพาะทั้งนั้นเลยครับผมโอวัลตินเทาท็อป อ่าของแบบนี้นะมันควรจะปลดให้นานเลยนะครับผมอ่านกกรงหัวจุกพวกแฟนซี พวกนี้ไม่ได้เกิดมาจากธรรมชาตินะครับผมอ่า สีเทาเห็นไหมสีโอวัลตินพวกนี้ก็คือสำหรับผมผมว่าควรปลดล็อกให้ได้นานเลยนะครับผมไม่ควรจับนะนกแฟนซีนะ มันเกิดมาจากลูกเพาะทั้งนั้นนะครับผมอ่าเกิดมาจากนกเผือก ผสมไปผสมมานั่นเองนะครับผม อ่าเลยมาทำคลิปคลิปนี้นะครับผม ก็เลยบอกให้เพื่อนๆอ่า ยังไงอ่ะอย่าเพิ่งไปต่อนกอย่าเพิ่งไปอะไรก่อนนะช่วงนี้นะ คลิปปลดล็อกนกกรงคลิปนี้ก็อยากให้เพื่อนๆไป ช่วยเพิ่มรายชื่อกันนะครับผมอ่าประชาสัมพันธ์ไหนได้ก็บอกเลยนะครับผมให้ไปช่วยกันลงรายชื่อ ลงรายชื่อที่จะปลดล็อกนกกรงหัวจุกนะยิ่งรายชื่อมากๆก็ยิ่งมีโอกาสปลดล็อกมากนะ <coughs> เพราะว่าสังคม วัฒนธรรมตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะ อ่ามันกลายเป็นวัฒนธรรมของ คนบุคคลอ่าในภาคภาคนั้นนะครับผมมันจะเป็นเกมกีฬานะครับผมไม่ใช่เป็นการ อ่าทรมานสัตว์ประมาณนั้นนะถ้าเราสู้จุดนี้ได้เราก็มีโอกาสที่จะปลดล็อกนะครับผม ก็จะพยายามต่อสู้นะครับผมเพื่อปลดล็อกสัตว์เศรษฐกิจตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามีนักธุรกิจหลายท่านนะครับผมมองเห็น เม็ดเงินจุดนี้นะครับผมว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่จะส่งนกกรงหัวจุกไปขายประเทศเพื่อนบ้านนะครับผม ก็คือเม็ดเงิน เม็ดเงินมหาศาลนะครับผมที่จุดจุดนี้ที่ไทยยังไม่ปลดนะครับผมแต่ถ้าปลดนะ อ่ามาเลเซียอะไรป้าโนเขาโอ้เขาเล่นกันได้ฟักนะครับผม เขาเล่นกันเยอะมากนะ ถ้าไทยส่งออกได้นกกรงหัวจุกก็จะมีราคานะครับผมก็ราคาก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น เม็ดเงินจุดนี้มันจะได้ไม่สูญไปเปล่าๆนะครับผมก็ ดึงมาให้เป็นประโยชน์นะไม่อย่างนั้นก็ให้ลงทะเบียนนกกรงหัวจุกได้ถูกกฎหมายอย่างถูกต้อง โดยราคาไม่แพงและมีศูนย์ราชการใกล้บ้านนะครับผมที่จะทำให้ นกกรงหัวจุกนะอขออนุญาตได้ง่ายไม่ใช่นะครับไม่ไม่ใช่ว่าอะไรอยู่ภูเก็ตแต่ต้องไปขออนุญาตชุมพรนะครับผมมันไกลเกินก็สงสารกันนะครับผม แต่ละคนแต่ละบ้านงบประมาณเขาก็ไม่เท่ากันนะครับผมอ่า อยากให้ขอได้แบบทุกอำเภอเหมือนแจ้งเกิดแบบนั้นนะเออ อาจจะมีนะถึงไม่ปลดล็อกก็ขออนุญาตง่ายๆขึ้นก็ยังดีนะครับผม ก็ทำให้เพื่อนๆนกกรงเจ้าหัวจุก ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาระเวง โดนจับกันตอนไหนนะครับผมก็เลยเอาจุดนี้มาฝากนะ สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปปลดล็อกนกกรงและก็หาข้อมูลแล้วก็รณรงค์นะให้เพื่อนๆช่วยกันไม่เล่นอ่าไม่มีจับนกป่าอะไรคนตอนนี้นะครับผม อ่าใครผสมนกได้เยอะๆก็ปล่อยบ้างนกไม่เก่งก็ปล่อยบ้างก็บอกตลอดนะ ฝากไว้ฝากไว้จนกว่านู่นปลดล็อกนู่นเลยนะครับผม ปลดล็อกเมื่อไรเราก็ค่อยอ่ามาฉลองกันมาดีใจกันนะครับผมอ่า อย่างน้อยเพื่อนๆหิ้วนกไปเก่งตามสี่แยกนะ ก็ไม่ต้องระเวงตำรวจว่าจะโดนจับหรือเปล่าเอานกใส่ท้ายรถกระบะเอ๊ะจะโดนจับหรือเปล่า อ่ามันก็ไม่คุ้มสำหรับเรานะครับผมโทษมันไม่ใช่น้อยๆนะก็เลยมาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับผม แล้วก็สำหรับใครนะที่อยากอ่า สร้างรายได้จากนกกรงหัวจุกอ่าก็ไปขออนุญาตทำเป็นฟาร์มทำเป็นอะไรก็เพาะพันธุ์ได้นะครับผม ผมเห็นหลายครอบครัวเขาก็สามารถทำยืนด้วยลำแข้งได้นะครับผมเพาะนกกรงหัวจุกขายนะคู่หนึ่งก็หลายบาทนะครับผมหลายบาทหลายตังค์ อ่ามีหลายๆอย่างของเขาเหมือนกันนะครับผมสำหรับ อ่า คลิปปลดล็อกนกกรงหัวจุกเพื่อนๆก็ต้องช่วยกันนะ อ่าเพื่อนๆช่วยไปการพูดง่ายๆก็คือการรณรงค์ ให้มีการจัดนกกรงหัวจุกจากป่าน้อยๆลงนะเพื่อการปลดล็อกในครั้งนี้ได้มีน้ำหนักอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ